รีต้องดีกว่าเดิมนะครับ การศึกษาต้องดีกว่านี้ สิ่งแวดล้อมต้องดีกว่านี้ ขยะต้องจัดการน้ำเสียต้องบำบัด ส่วนน้ำประปาก็ต้องสะอาด น้ำเกษตรต้องสนับสนุน สุขภาพก็ต้องดี คลินิกใกล้บ้านใกล้ชุมชนต้องมี ต้องขยายการดูแลเด็กเล็กและผู้สูงอายุในระดับชุมชน ถนนหนทางไฟไฟฟ้าต้องสว่าง ขนส่งสาธารณะ รถโดยสารต้องสะดวกกว่านี้สะอาดกว่านี้ตรงเวลากว่านี้และก็เยอะกว่านี้ ใช้เสียงฝากประชาสัมพันธ์ด้วย ฝากประชาสัมพันธ์ด้วย การเกษตรก็ต้องดี เศรษฐกิจก็ต้องดี สวัสดีครับ ฝั่งขวานะครับ สวัสดีครับผม นี่เป็นเสียงจากผมชัยธวัช ตุลาธน หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ มาพร้อมกับคุณพลิต และก็สสอีกหลายท่านจากพรรคก้าวไกล และก็ว่าที่นายกอบจราชบุรีคนใหม่นะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ วันที่หนึ่งกันยายนนี้อย่าลืมนะครับผม พี่น้องชาวดำเนินไม่เรื่องนายกอบจไม่มีสวนะครับ เรื่องนายกอบจไม่มีสวประชาชนพี่น้องลงคะแนนเสียงยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับผม แวดล้อมดีเศรษฐกิจดีชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราดีน้ำน้ำไหลแรงกว่าเดิมมีทุกที่น้ำสะอาดทั่วกันทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะครับ รถสาธารณะต้องดีกว่าเดิม สะดวกกว่าเดิมสะอาดกว่าเดิมใหม่กว่าเดิมและก็มีเส้นทางครอบคลุมยิ่งกว่าเดิมนะครับ นี่เป็นเสียงจากพรรคก้าวไกลนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวดำเนินสะดวกและก็ชาวราชบุรีทุกท่าน นี่เป็นเสียงจากพรรคก้าวไกลครับ ผมชัยธวัช ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ มาพร้อมกับคุณพลิตไอติมนะครับ แล้วก็สสอีกหลายท่าน ขออนุญาตพาคุณชัยรัตน์นะครับ ศักดิ์อิสระพงศ์นะครับ มาแนะนำตัวในฐานะว่าที่ผู้สมัครนายกอบจเบอร์หนึ่งนะครับหนึ่งกันยายนหนึ่งกันยากาเบอร์หนึ่งหนึ่งกันยากาเบอร์หนึ่งราชบุรีต้องดีกว่าเดิม การศึกษาต้องดีกว่าเดิม สิ่งแวดล้อมต้องดีกว่าเดิม น้ำต้องดีกว่าเดิม รถสาธารณะต้องดีกว่าเดิม สิ่งแวดล้อมต้องดีกว่าเดิม ดังนั้นช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ ช่วยกันประชาสัมพันธ์หนึ่งกันยากาเบอร์หนึ่งราชบุรีต้องดีกว่าเดิมนะครับ ครับครับฝากประชาสัมพันธ์ต่อด้วยครับ
ไม่ค่อยดีเนาะแต่ว่าได้นักท่องเที่ยว อย่าลืมชวนเพื่อนๆไปเลือกด้วยนะครับ
ขอบคุณครับพี่
อ่านี่นายกนี่นายกคนนี้
สวัสดีครับ
หนึ่งกันยานะครับพี่หนึ่งกันยาโอ้ขอบคุณมากครับหนึ่งกันยาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรอยู่ในใจอยู่ในใจ
อยากจะได้โคโรนาสักขวด
ผู้สมัครและว่าที่นายกอบจของพ่อแม่พี่น้องชาวราชบุรีครับวันนี้มาสวัสดีพบปะทักทายทุกท่านนะครับในช่วงเช้าวันอาทิตย์นะครับ
สวัสดีครับพี่ครับหนึ่งกันยายนอย่าลืมไปใช้สิทธิ์
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผู้สมัครนายกอบจเรานะครับ
มาที่นายกครับเบอร์หนึ่งครับ
ราชบุรีนะครับโดยเฉพาะที่อำเภอดำเนินนะครับนโยบายด้านสาธารณสุขนะครับเจ็บป่วยมีคนดูแลรอพสตใกล้บ้านนะครับเป็นพัฒนาให้เป็นคลินิกชุมชนทุกวันนี้นะครับผู้ป่วยผู้สูงอายุ ไปโรงพยาบาลแออัดไปแต่เช้ากว่าจะได้กลับนะครับเสียเวลามากมายในแต่ละวันเสียเวลาในการหารายได้เสียเวลาในการเดินทางถ้าเรามีคลินิกชุมชนใกล้บ้านนะครับสามารถรักษาดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐานได้เจ็บปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เล็กๆน้อยๆสามารถรับยาได้ที่รพสต สวัสดีครับคุณแม่ครับ สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเบอร์หนึ่งนะครับหนึ่งกันยาอย่าลืมไปใช้สิทธิ์
เบอร์หนึ่งด้วยนะครับให้โอกาสพวกเราด้วยนะครับให้โอกาสพวกเราไปเปลี่ยนแปลงจังหวัดราชบุรีให้ดีกว่าเดิมนะครับแสดงพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงจังหวัดราชบุรีไปด้วยกันด้วยการกาเบอร์หนึ่งในวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับพี่สวัสดีครับ
หนึ่งกันยาอย่าลืมไปใช้สิทธิ์
สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับไปแสดงพลังร่วมกันนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับให้โอกาสพวกเราด้วยนะครับเข้าไปเปลี่ยนแปลงเข้าไปจัดการเรื่องขยะในลำคลองเข้าไปจัดการเรื่องน้ำเสียในลำคลองนะครับจุดขายสำคัญของอำเภอดำเนินก็คือลำคลองดำเนินนะครับลำคลองสาขาต่างๆเราต้องใช้ลำคลองในการทำมาหากินเราต้องใช้ลำคลองในการท่องเที่ยวถ้าลำคลองสกปรกเต็มไปด้วยขยะน้ำเสียนะครับนักท่องเที่ยวคงไม่อยากมาฉะนั้นสิ่งนี้คือนโยบายสำคัญที่อบจจะเข้ามาจัดการจะเข้ามาทำนโยบายในการสร้างการเปลี่ยนแปลงลำคลองดำเนินให้ดีขึ้นนะครับ
ต้องทำงานเชิงรุกไม่ใช่ทำงานเชิงรับนะครับ นะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยนะครับนี่เป็นเสียงจากพรรคก้าวไกลสวัสดีครับคุณพี่ครับขอให้ขายดีนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์เล็กน้อยซ้ายมือของผมคือว่าคุณชัยรัตน์นะครับว่าที่นายกอบจราชบุรีคนใหม่ของเราซึ่งจะมีการเลือกตั้งกันในวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับฉะนั้นเนี่ย พี่น้องครับหนึ่งกันยากาเบอร์หนึ่งราชบุรีต้องดีกว่าเดิมนะครับส่งผู้บริหารหนุ่มคุณชัยรัตน์เบอร์หนึ่งจากพรรคก้าวไกลนะครับ ไปบริหารเปลี่ยนแปลงจังหวัดเราของพวกเรานะครับ ไปทำให้เศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว การเกษตรนะครับ การค้า ดีกว่าเดิม อบจ.ต้องเข้ามามีบทบาทเชิงรุกในการสนับสนุนการทำมาหากินของพี่น้องในจังหวัด นะครับ การศึกษาลูกหลานของเราต้องมีคุณภาพกว่านี้ สุขภาพต้องดีกว่านี้ คลินิกใกล้บ้านต้องมี
ชัยรัตน์เบอร์หนึ่งจากพรรคก้าวไกลนะครับสวัสดีครับ
หนึ่งกันยาอย่าลืมไปเลือกตั้งนะครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวดำเนิน